สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมโปเกมอน ใช่แล้วเกม Pokemon unite หรือไม่ก็ Unite นี่แหละใช่ ผมจะมาเล่นในโหมด rank แล้วกัน ผมว่านะผมน่าจะแพ้แน่นอนเลยเพราะว่าช่วงนี้ผมแพ้ บ่อยบ่อยมาก ใช่ แต่ว่าผมไม่ได้ปรับเปลี่ยน ของมานิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็เวลเยอะแล้วด้วย rank ก็ rank 3แล้วอะ ทำไมมันไม่กดอ่ะ กดสิครับนี่ ผมจะมาเล่นกาเบียดนะ ผมชอบกาเบียดมากเลย เล่นกาเบียด กาเบียด อีกตัวจะเลือกอะไรกัน ทีมตอนนี้เราขาดอะไรวะ เรา มี speed ธรรมดา attack อันนี้โจมตีแข็ง มี attack 2คน เราขาด support แน่ โอเค ที่เราขาดคือ support แน่นอน แน่นอน 100% อีก9วิจะเริ่มแล้วอ่ะ ทุกคนดูดี ว้าว ชนะแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยลืมเปลี่ยน skill โอ้ย สวยละ ลืมเปลี่ยน skill แล้วได้ ตาที่แล้วลองเล่น skill นี้ดู แต่ว่ามันไม่ลุง ตานี้ลืมเปลี่ยนนะ แย่จริง ยังไงดีวะเนี่ย ช่างมันแล้วกันน่าจะรอดอยู่แล้วแหละ ไปเลยกระเบียด แมวน้อย ทีมเรามีแต่ตัวที่ต้องฟาร์มนี่หว่า มีตัวที่ไม่ต้องฟาร์มแค่2ตัว คือปิกาจูกับแมวน้อย ไม่ดิ อาจจะ รอดก็ได้นะ แต่ว่าไอ้2ตัวที่ฟาร์มน้อย มีแค่ผมคนเดียวที่ฟาร์มเยอะมาก โอเค ก็น่าจะรอดแหละ รอดชัวร์ๆไปเลย go ผมจะเล่นเลนล่าง ผมชอบเลนล่างมาก นี่ มิกา บิก ทีมเนี่ย เราต้องเน้นตีโรตอนกับทันเดอร์ถ้ามันเกิดเราต้องตีให้ได้เลยรู้เปล่า ถ้าเราไม่ตีเรามีโอกาสแพ้เยอะมาก ซึ่งทีที่ผมเจอบ่อยๆเขาจะไม่ค่อยตีโรตอมกัน ไม่ตีเลยเลยจะปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวแล้วก็ตาย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ หนีก่อนเพื่อนเราไม่ไหวเพื่อน ตัวหนึ่งโอเค ถ้านายสู้เราก็ต้องสู้ด้วยแล้วแหละปะ เอาไปเร็ว เราอุตส่าห์มาสู้เลยเพื่อน ตีตี นายสู้เราก็สู้ โอ๊ยโอ๊ย เพื่อนอย่าทิ้งเราอย่าทิ้งเราดิ เพื่อน โอ้เกือบแล้วเพื่อนนายจะฆ่าเราอะ มาตีมันตรงนี้กันกัน นี่ ปิกาจูจะทำอะไรเนี่ยอู้ปิกาจูเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันปิกาจูขอโทษอ้าว โอ้สวยละ สวยแล้วป้อมป้อมป้อมระเบิดแน่ ไม่เกิดกันแล้ว ปิกาจูต้องไปกันป้อมไม่ได้นะเพื่อน นายทำอะไรเนี่ย นายไม่คิดจะกันป้อมเลยเหรอ น่าไงลูคาริโอนายจะมาหลอยป้อมเราตอนที่เราไม่อยู่เลยนะไม่ได้หรอก ไม่ได้ทำหรอกนะ อยู่ไหนวะอยู่นี่เปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิกาจูปิกาจู ปิกาจูมาช่วยตูด้วย มันต้องมาเลนละสองคนดิวะปิกาจู ปิกาจูมานี่ สวยแล้ว เฮ้ยนั่นไงมีคนมาช่วยละ น่าจะสู้หรือเปล่าเพื่อน ตาย เพื่อนเพื่อน เอื้อ โอ้ ต้องรอด รอดจริงด้วยแต่ว่าข้างบนรอดเปล่า ไม่ตีโลตอมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อุ้ยเผลอ ลืมตัว ปิกาจูหาย ปิกาจูตายเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดโอ้ยแม่งได้ โอ้ตายตาย โอ้โหป้อมบนยังไม่ได้แตะเลย หน้านี้ โคตรแย่เลยอ่ะ นี่มันแย่สุดไปเลย เราแพ้แน่ปิกาจู ถ้าเราไม่แพ้เราก็ต้องไปเอาทันเดอร์มาให้ได้ โรตอมด้วย พวกนายไม่ตีโรตอมมาจริงดิ โน่ไม่เอานะ บ้าดีนะตั้งนายเนี่ยอุ้ย โอ้โหมันได้โรตอมอีกว้าว รู้สึกว่าทีมนี้จะไปไม่รอดแล้วล่ะ โปเกมอน ไม่น่าเชื่อเพื่อนเราจะไม่ตีโรตอน สถานการณ์ย่ำแย่มากเลย เพื่อนเนี่ยเราไปเอาโล่ให้ แต่เราไม่โดนขัดขวางเราจะเอาโล่ให้นาย แม่งเอ้ยมันได้โล่อีกแล้ว โอ้โอ้ตายตาย ไม่เพื่อนได้ double kill เลยแย่จริง ป้อมระเบิดไปป้อมหนึ่งกระตู อุ้ยอุ้ยเพอ เออ โอ้ แพ้แน่ๆ ถ้าไม่ได้โรตอมอีกนี่แพ้แน่ๆ เดี๋ยวไปเอาโรตอมให้ ขอโรตอมเถอะ โอ้ตายเราตายโอ้ตาย โอ้ โอ้ my god สวยแล้ว สวยแล้วเพื่อนนายมาช้าไปแล้ว นายมาช้าไปแล้วเพื่อนนาย มิก้ามิก้าว้าว ป้อมระเบิดโอ้ ไปทันเดอร์ทันเดอร์จะเกิด พวกนายไม่กันป้อมล่างกันเลยอ่ะเพื่อน จะไปไหน ทันเดอร์เกิดทันเดอร์เกิด Final stage แล้ว เฮ้ย มันมาช่วยตีทันเดอร์แล้ว อีกฝั่งนี่มากันเพียบเลยฝั่งเราไม่มีสักคน โอ้แม่งนั่นไงว่าแล้ว โอ้ แย่จริงเลย เฮ้ย มันไม่โดน skill ได้ไงวะ ไม่มีโอกาสต่อสู้ได้แล้วล่ะ อยู่กันป้อมดีกว่าไม่มีใครมา ไม่เอาจะขี้เกียจ ไปบู๊บ้างดีกว่า อยู่ข้างหน้านี่ โอ๊ยโอ๊ยแอะ
Two, one. Time's up. You lose.
ว้าว ว้าว